สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
พวกเรากลุ่มสดิ้งค่ะ
ครับพวกเรานะครับมาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีทางการแพทย์และสาธารณสุขกาญจนาภิเษกครับ
เย้
สวัสดีครับตี้นะครับบวรการโพสีนะครับ
สวัสดีค่ะ กี้ค่ะ นางสาวกุสุมาพรหมยวง
สวัสดีค่ะ หนุ่ยค่ะ นางสาวศิลาพุทธค่ะ สังคมคาร์บอนต่ำก็คือการที่สมาชิกหรือประชากรส่วนใหญ่หันมาให้ความสำคัญของสภาวะมลพิษทางอากาศก็คือการเพิ่มการเพิ่มของออกซิเจนหรือลดคาร์บอนไดออกไซด์ลงค่ะ ซึ่งก็ทำได้หลายวิธีอย่างเช่น การปั่นจักรยานไปทำงาน หรือการปลูกต้นไม้เพื่อจะให้ต้นไม้ ได้คายออกซิเจนออกมาเพื่อให้อากาศนี้บริสุทธิ์ หรือว่าการไม่ทิ้งขยะหรือการหลีกเลี่ยงการใช้ขยะหรือการ สร้างสิ่งที่ทำให้ เกิดการกำจัดยากหรือหาสิ่งที่มาทดแทนนะคะ ค่ะก็อยากจะให้ทุกคนเข้าใจ หรือเห็นถึงความสำคัญของสังคมคาร์บอนต่ำนะคะว่าเป็นผลดีต่อชีวิตเราจริงๆซึ่งทำง่ายๆด้วยมือของท่านเอง
ครับสำหรับพล็อตเรื่องของกลุ่มพวกเรานะครับ ซึ่งนำแนวคิดนี้นะครับมาจากในการ์ตูนหลาย ๆ เรื่องนะครับ ซึ่งเรามาคิดเกี่ยวกับคาร์บอนต่ำนะครับ แต่ว่าเป็นการจำลองนะครับ หรือว่ากลุ่มเกาะเกาะหนึ่งนะครับ เป็นกลุ่มเกาะเกาะหนึ่งเนี่ยแต่ว่ามันจะมีเมืองเล็กๆนะครับ ที่เน้นคาร์บอนต่ำนะครับ แต่ว่าในเกาะเกาะนั้นนะครับ ไม่ได้สนใจเรื่องคาร์บอนต่ำเลย ทุกคน ใช้พลังงานกันได้ฟุ่มเฟือยมากจนทำให้ สิ่งมีชีวิตหรือว่าต้นไม้หรือเศษขยะอะไรที่เขาใช้ไปหรือว่าเขาไม่ได้สนใจเนี่ยกลายเป็นสัตว์ประหลาดขึ้นมานะครับ จึงทำให้ทำลายโลกของเขาเอง หรือว่าทำลายเกาะเกาะนั้นของเขาเองนะครับ จึงทำให้เกาะคนในเกาะใหญ่นะครับ มุ่งหน้าไปสู่เมืองที่ใช้คาร์บอนต่ำนะครับ จึงทำให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันสร้างคาร์บอนต่ำนะครับ แล้วก็ทำลาย สัตว์ประหลาดนั้นๆนะครับ ให้พ้นจากเกาะของเขาไปนะครับ ซึ่งเกาะเกาะนั้นก็กลายเป็นเกาะแห่งคาร์บอนต่ำนะครับ จึงทำให้ทุกคนเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนั่นเองครับ
ค่ะก็ขอฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยค่ะกลุ่มสดิ้งค่ะ เย้ สวัสดีค่ะ
ค่ะ